โรงเรียนของน้อง
เรียนไปดูโรงเรียน
โรงเรียนของเราน่าอยู่
เป็นยังไงบ้าง
ใช่คุณครูใจดีทุกคน
<laughs> ค่ะ
พาไปดูมาแล้วเป็นยังไงคะเห็นน้องๆก็ enjoy ชอบกัน
ถูกใจแม่หรือถูกใจลูก
เออถูกใจพ่อที่สุดค่ะค่ะค่ะ
<laughs>
ขอเวลาทำใจ 20
ใช่ ก็แต่ว่าจริงๆก็คือยังไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกค่ะค่ะก็อีก8-9 ปีนู่นอะไรเงี้ยค่ะ
เออแล้วทำไมพี่ชมถึงเผื่อเวลาไว้ทำใจ
แต่ทำไมถึงแบบไปดูก่อน
ยาวขนาด
20 ปีเลยอะคะ
ก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็เร็วมากเพราะนี่เขาก็จะ6 ขวบแล้วเร็วๆนี้ใช่ไหมคะรู้สึกว่าเวลามันก็ผ่านไปเร็วแล้วก็
เออ
คือถ้าเป็นที่นั่นเขาจะรับตอน13อะไรเงี้ยก็แป๊บเดียวเองอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
อย่าดับไฟสิ
ดูไฟให้หน่อยค่ะอย่าเคลื่อนที่เยอะค่ะไฟ
ยังไงนะ เออ
อย่าแกอย่า
เออแล้วพอน้องๆไปที่นู่นก็คือคุณพ่อนี่ยังไงคะเป็นไกด์เองเลยตรงนี้เป็นอะไรตรงนั้นเป็นอะไร
พ่อเชียร์ให้อยู่เลยไหม
ก็จริงๆคือเหมือนเราไปทำความรู้จักมากกว่าแล้วก็ไปดูเขายังไม่ได้รับเรานะคะค่ะก็เขาก็
ค่ะ
ไปดูว่า เอ้ยมันเป็นยังไงเพราะมันเป็นโรงเรียนกินนอนใช่ไหมคะก็ถ้าเราต้องไปอยู่มันต้อง
ค่ะ
ทำยังไงบ้างการสอบ
เออ
เขาต้องเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดูว่าเอ้ยถ้ามัน ไปอยู่ตรงนั้นแล้วออกมาได้แค่ไหนเสาร์อาทิตย์ออกมาได้ทุกเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างเรื่องกฎระเบียบต่างๆอะไรเงี้ยก็ไปเรียนรู้ไว้ก็เอาไว้พิจารณาด้วยว่าแม่ไหวไหมอะไรเงี้ย
น้องๆว่ายังไงบ้างพอไปเห็นแล้วเขาพูดไหมว่าเขาอยากเรียนที่นี่อยากอยู่ที่นี่
เขาก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยเพราะโรงเรียนมันก็เจ๋งอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ตื่นเต้นแต่ว่าก็มีสายฟ้าก็มีแบบ
เออ
เหมือนนึกถึงอนาคตแล้วว่าลังเลแล้วว่าเฮ้ยต้องไม่ได้อยู่บ้านต้องไม่ได้อยู่กับแม่อะไรเงี้ยก็มีใช่ใช่เขาก็จะมีแบบลังเลนิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ อา ต้องอยู่เอง มีคิดเยอะนิดหนึ่งเหรอคะ
คือเหตุผลที่อยากให้น้องไปอยู่ที่นั่นคืออยากให้เขาได้ใช้ชีวิตเป็นแบบ
ใช่
nobody แบบอะไร
ก็ด้วยแล้วก็มันก็ฝึกความรับผิดชอบอะไรเงี้ยคือมันพูดง่ายๆมันก็เหมือนเป็นโรงเรียนฝึกลูกผู้ชายอ่ะเออค่ะ
อืม อืมอย่างเกณฑ์การรับของเขาเป็นยังไงคะพี่ชมต้องสอบเข้าอย่างเดียวหรือยังไงบ้าง
ใช่มันก็จะมีสอบด้วยค่ะ แล้วก็มันก็จะมีพวก ratio ว่าเอ้ยเด็กเอเชียกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็จะมีวิชา สอบจากทางนี้ไป แล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์ที่นู่นต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ต้องติวน้องๆยังไงบ้าง
เออ
เออถ้าต้องเข้าจริงๆต้องเตรียมน้องๆยังไงบ้างชมไม่ต้องไปจริงๆ
ก็ เตรียมยังไงคือจริงๆเขาก็บอก guideline มาเหมือนกันนะคะว่าเอ้ยถ้าพูดถึงในเชิงวิชาการอะไรเงี้ยอ่ะมันก็จะมีสอบประเภทไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถึงตรงนั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูอีกทีว่า แกกลับมา
บอกไฟนิดนึงได้ไหม
โอ้ยใจร้ายจังเลยอ่ะ
กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
ตอนนี้ไม่ได้เลย
<laughs> กลับมากลับมากลับมา
แม่เราแหวกดูความ
อ่า
โทนขา ดู
ฮัลโหลไฟเอาไงคะ
จริงมันมืดชมมันมืดจริง
Organize จ้า
เปิดไฟ เปิดไฟ
หรือว่าเรามีไฟกัน
อ่า
อ่า continue เลยค่ะ5 4 3 2แม่ชมมา
อ่ะ
เขาก็มี guideline
เขามี
ใช่เขาก็จะมี guideline มาว่าเออมันต้องมีวิชาไหนบ้างซึ่งตอนนี้คือเรายังไม่รู้หรอกว่าลูกเราเก่งหรือว่าอ่อนวิชาอะไรเพราะว่าเขาก็แบบเหมือนยังอยู่อนุบาลอ่ะเออก็เดี๋ยวถึงตรงนั้นก็ดูกันอีกทีนึงแล้วก็
guideline มา
สอบติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยค่ะ
พี่ชมวางแผน
แต่ที่ไปดูนี่คือโรงเรียนเดียวหรือว่าไปหลายๆที่ที่ไป survey มา
จริงๆไปแค่ที่เดียวค่ะใช่ค่ะ
คือหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องเป็นที่นี่เลยอะไร
ก็จริงๆยังมีเวลาตัดสินใจอีกหลายปีอะค่ะก็เพียงแต่ว่ามันเป็นโรงเรียนที่มันอยู่ใกล้ๆลอนดอนแล้วเราก็แบบเหมือนมีคนแนะนำพาไปดูได้อะไรเงี้ยก็ไปทำการบ้านไว้ก็เก็บแต้มไว้อะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
ในหลายปีนี้คือต้องเตรียมตัวเรื่องครอบครัวด้วยแบบว่าจะย้ายไปอยู่ที่โน่นดีหรือว่าจะยังไงดี
เออ
เอ
อะไรเงี้ย
อ ก็ถ้าสมมติว่าไปจริงๆใช่ไหมคะ เราก็คงต้องคิดก็อาจจะไม่ได้
move ไปเลย
move ไปเลยอะแต่ว่าไปไปมาๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปไปกลับกลับ เพราะว่ามันมีข่าวว่าเหมือนแบบพี่ชมอาจจะแบบเบรกงาน
พี่ชม
เบรกงาน
แล้วแบบย้าย
ไปเฝ้า
ยกครอบครัวย้าย
ไปอยู่ตรงนู้น
ลูก
ไปอยู่โน่น
เลยไปอยู่
อีกตั้ง 9
เลย
กับลูก
ปีก็ทำไม่ไหวแล้วป่ะ
โ
อ๋อ
อ๋อก็คือวางแผนไว้อยู่
อ้ย
เออ
แล้ว
ฮะ
จริงเหรอชม
คือแม่วางแผนแล้ว
เออ
ง่อมมากเลยนะ
คือแม่จะหายจากหน้าจอ
ก็คือเนาะ
อาจจะขายเสื้อผ้าของแม่ไง
ไปเลยเหรอคะหรือยังไงพี่ชม
อะไรนะคะ
ขายเสื้อผ้าของแม่ไง
อยู่ตรงนั้นก็หมุนตัวได้
อ่าคอนเทนต์เกิดได้ทุกที่
แสดง ว่าค่อนข้างที่จะ
อันนี้คือคิดไว้จริงๆเหรอเหมือนว่าชมเตรียมตัวจะเกษียณตัวเองเพื่อที่จะไปดูแลลูกอีก8-9 ปี
ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วก็น้อยทุกวันนี้ก็คืออาชีพแม่เป็นหลักอยู่แล้วค่ะตรงนี้ก็คือถือว่า 20%เนาะ
อันนี้ถือโอกาสไปดูบ้านที่เผื่อจะอยู่ในอนาคตด้วยไหม
ก็มีดูบ้างมีดูบ้างใช่
งานในวงการล่ะพี่ชมจะค่อยๆ fade เคลียร์เคลียร์ไปหรือยังไงฮะที่เราวางแผนไว้ 9 ปี
มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะเราถึงตรงนั้นก็อาจจะไม่มีใครสนใจแล้วก็ได้
โอ้โห
ว่าใครจะไปรู้
จริงๆมีช้อยเดียวเลยไหมครับพี่ชมเรื่องโรงเรียนอะไรเงี้ย
อ๋อ
จริงๆมัน
จริงๆก็ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะก็ดูไว้แหละก็มีในใจหลายๆที่
ถ้าพี่ชมไปน้องเกลก็จะ
ก็ต้องไป
ไปด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ด้วย
อ่า
เพราะว่าถ้าเขาโตเกลก็จะแบบว่าอยู่แค่ประมาณป.2 ป.3 อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าประมาณเนี้ย
เออ
ก็เกลก็จะ8 ขวบอ่ะ
แต่ว่าการวางแผนของเราคือจะดูเป็นปีต่อปีอะไรประมาณนี้ไหมพี่
ต้องไป
ก็ย
ชมค่อยๆดู
ังมึนอยู่ว่าจะยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า
ก็ถ้าไปอยู่ก็แสดงว่าเกลก็มีสิทธิ์จะไปเรียนที่โน่นด้วย
ก็ต้องไปอยู่ที่นู่น
ก็อาจจะเด็กไป
อ่า
ก็อาจจะต้องเป็น feel ไปไปมาๆก่อน
แต่เป้าหมายคุณพ่อค่อนข้างชัดเจนว่า
ว่าอยาก
คือเขาเชื่อว่ายังไงก็ต้องส่ง
ค่ะ
เออ
เชื่อว่ายังไงก็ต้อง
คือมันไม่มีโอกาสว่าแบบส่งน้องไปอยู่นู่นแล้วเราอยู่แค่ตรงนี้แล้วแค่บินไปเยี่ยมอย่างนี้ไม่ได้เลยพี่ชม
ไม่ได้ หัวอกคนเป็นแม่
ก็อาจจะ
ไม่ได้
เดี๋ยวมันจะได้คำตอบ
ไม่รู้ยังนึกภาพไม่ออกก็อาจจะตรงนู้น2 เดือนตรงนี้เดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้มันเป็นเรื่องอนาคตค่ะ
คือตอนนี้ก็คือคิดไว้หลายแบบแต่ยังไม่ปักธงเนาะ
ใช่ฟุ้งซ่านใช่ค่ะเรียกว่าฟุ้งซ่าน
จะ
หาจุดลงตัวไม่
ฟุ้งซ่าน
ตอนนี้
เจอ
คิดแต่เรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ค่ะ
จ้ะพี่ชมขออนุญาตถามหนึ่งถามเรื่องเมืองคานแล้วกันครับจะมีโอกาสได้ไป
ได้ค่ะ นี่ไงถึงบอกไงวันที่12ต้องม
เดี๋ยวไป
อ่
า
ที่สอง
า12 มีการเปิดตัว
ที่สองหรอก็มีอีกรอบ
เ
พูดทีเดียว
นึง
ออมี Open Body
เออ
โอ้โหแม่
เปิดตัว
เปิดตัว
ก็เจอ
แม่แฟนคลับ
เออ
เอออัปเดตอยู่นะ
ตัวมาก
อัปเดตไหม
เออจะเป็น Open Body หมายความว่าครั้งนี้พี่ชมจะไม่ไปคนเดียวหรือยังไงคะ
ก็รอดู
แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์
ไม่รู้นี่ก็พูดไปเรื่อย
แม่แย้มหน่อยสิยังไง12มันจะได้เจออะไรยังไงบ้างกับงานที่ 12
ก็ยังมีแถลงข่าวอะไรเงี้ยละค่ะก็เดี๋ยว
เออ
รูปแบบไหนรูปแบบ
ก็คงได้หมายกันได้หรือยัง
แม่ไม่หลุดแม่ไม่หลุด
ยัง
อ่า
ยัง
ไม่ส่งเปียยังไม่ทำไม่เสร็จ
เออเออ
ยังไม่ส่ง
เรื่องงานแสดงปีนี้นี่ชมยังจะมีงานแสดงอะไรให้เราได้ติดตามไหมปีนี้
ละครคงไม่มีแต่ว่าหนังเดี๋ยวมีตอนเดือนมิถุนาค่ะใช่
อ่า เดี๋ยวไปทำให้
ตื่นเต้นไหมคะ
เป็นหนังของค่าย
ลูกนะ
ตื่น
ไหนอะไรยังไงปีนี้จะพลิกบทบาทยังไงฮะชม
GDA พี่
หนังค่ายอะไรนะ
GDH GDH
พี่ยอดพี่ยอดพี่ยอด
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ก็ซันนี่ปะ
M39
เออ
เออ
M39
เป็นของ M39 จริงๆเป็นของ M39 ใช่
อ๋อเป็น
แต่ว่า
ใช่
เมเจอร์
ละครมีติดต่อมาบ้างไหมครับพี่ชมเพราะว่ามีแฟน
ไม่มีใครกล้าติดต่อแล้วตอนเนี้ย
ทำไมอะแฟนๆก็มีความคิดถึงอยู่นะครับเรื่อง
ไม่หรอกก็ คือไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเวลามีคนถามเราก็จะบอกเลยว่าเรา ไม่สามารถแบบ6 เดือน9 เดือนอะไรเงี้ยเราไม่ไหวใช่
ทำงานยาวได้
เรียกว่าอาชีพตอนนี้คือ full time เป็นแม่ไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่
อืม
กับปีนี้มีผลงานหนังแน่นอนให้เราติดตามกัน
มีถ่ายไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
กับโฆษณา
แล้วอ๋อแต่จะมาละลาชอมิถุ
ค่ะแล้วก็ ใช่
โอเคนะ
นายนนี้
โอเคขอบคุณค่ะพี่
โอเคค่ะจ้า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ชม
จบไหมแล้ว
ะ ต่อไปฉันพบกับ